ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการจับระดับน้ำนะครับ พอดีผม ได้ประสบการณ์นะครับ จากการทำ คลองไส้ไก่นะครับ ที่รับชิ้นงาน นายจ้างเปิ้นจ้างผมไปทำนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับท่านผู้ชมที่สนใจจะทำงานของตัวเก่า หรือว่าไป ประกอบอาชีพหรือทำงานก่อสร้างอย่างที่ว่าจะต้องได้จับระดับน้ำนี่นะครับ อย่างกรณีผมเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งเสาตัวเองนะครับ การตั้งเสาแล้วก็ในพื้นที่ที่มัน บ่เสมอกันนะครับ ก็จะให้เสาความสูงเสามันเต้ากันนะครับ อย่างที่หน้างานผมเนี่ยเดี๋ยวผมวาดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ครับหน้างานผมเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ ที่ว่า ลาดเอียงอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับเอา เนี่ยครับพื้นที่หน้างานเนี่ย ความสูงตรงเนี้ยมันจะสูงแล้วนี่มันจะมา ปลายทางมันจะต่ำนะครับปลายส่วนห่างส่วนเปิ้ลอ่ะจากต้นทางมันจะสูงแล้วพอไปห่างส่วนมันจะต่ำนะครับแต่ว่าโจทย์หลักก็คือว่า จะต้อง ขุดคลองไส้ไก่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะตั้งเสานะครับตั้งเสาให้ความสูงของเสาเนี่ย มันเต้ากันนะครับ ความสูงของเสาเต้ากัน นะครับ ความสูงของเสาเต้ากันนะครับ แล้วก็ระยะเสาเนี่ยผมกำหนดที่3 เมตรนะครับระยะเสาใน3 เมตร นะครับ3 เมตร อันนี้ก็3 เมตรนะครับ สมมุติว่าเราหน้างานเราต้องการประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ นะครับแล้วก็ขุดไปในดินนะฝังไปในดินนะ50 เซนสมมุตินะครับสมมุติว่า50 เซน แล้วก็ต้องการให้ความสูงตัวเนี้ย ความสูงตัวเนี้ยมันเต้ากันนะครับอันนี้คือโจทย์ที่เรา ต้องการที่จะเอาที่จะทำนะครับ ก็สมมติหน้างานเราประมาณนี้เนาะแต่เรา จะมารู้ว่าจะตั้งตัดเหล็กนี่ตะใด เรื่องคือความสูงตะใดแล้วจะขุดหลุม ประมาณไหนจะได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหมึก ขั้นตอนการทำนะครับ ก็ที่ผมทำนะครับ การจับระดับน้ำเนี่ย คือ ใน เฮากำหนดความอันนี้ของเสาเรียบร้อยแล้วทิศทางของเสาเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็ปักหลักเลยนะครับ ปักหลักแรกนะครับ แล้วก็ปักหลักที่2นะครับคืออยู่ในสเกลงานของเรานะสมมติสเกลงานเราอยู่ในกลุ่มประมาณนี้นะครับเราก็ปักหลักตัวเนี้ยคือออกไปนอกงานเขาหน่อย เพื่อที่เขาจะได้ ดึงเอ็นนะจะได้ผ่านตำแหน่งเสาที่เราจะขุดได้ง่ายนะครับ ครับ พอเราปักหลักเรียบร้อยเนี่ย เราก็ใช้ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำมันจะเป็นสายยางนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อันน่าจะรู้จักกันเนาะสายยางระดับน้ำนะครับ <coughs> ใส่น้ำบ่ให้มีฟองนะครับไล่น้ำออกทั้งหมดเลยบ่ให้มีฟอง เสร็จแล้วเราก็ มา เรากำหนดความสูงก่อนนะครับ สมมุติว่าอันนี้พื้นดินเราพื้นดินเนาะกำหนดความสูงนะครับ ว่าเราจะเอา จากพื้นดินน่ะขึ้นมาหายอดเสาเนี่ยกี่เมตรนะครับ โดยภาพรวมนะครับ สมมติผมเอาต้นแรกนี่เป็นเกณฑ์เนาะเพราะระดับดินมันมาตรฐานเนี่ยครับ ก็ สมมติผมกำหนดที่2เมตรนะครับ ความสูงเนี่ย2เมตรจากระดับพื้นดินตรงเนี้ย ขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือเรากำหนดความสูงที่เราจะจับเอ็นระดับน้ำก่อนนะครับเอาที่ง่ายๆสุดก็คือ ที่มันเราทำงานได้สะดวกก็คือ ที่ผมเอานะสมมุติว่า1เมตรนะครับ จากพื้นดินนะขึ้นมาเนี่ย1เมตรนะครับ แล้วก็คือคนแรกนะครับ เอาสายยางระดับน้ำเนี่ย มา ไล่ระดับน้ำตรง1เมตรนะให้นิ่งนะครับ แล้วคนที่2นะก็มาอยู่ตรง แหมเสาหนึ่งแหมต้นหนึ่งที่เขาปักหลักนะครับ แต่ในกรณีที่ว่ามันไกลนะครับเราก็อาจจะแบ่งเป็น 2-3 ช่วงก็ได้เสาต้นนี้นะครับ ก็ค่อยไล่ไล่ไปกำน้อยก็ได้นะครับ แต่สมมติว่าผมใส่ยางมันถึงเนาะมันได้1 2 3 4 5อย่างสมมติเราจะทำแบบ ซาวเสา30ต้นซาวต้นอย่างเงี้ยครับ แต่เราจะเอาทีละ5ต้นก็ได้นะครับเพราะสายยางเราไปถึงเนาะเราก็ปักหลักตรงนี้นะครับ ปักหลักตรงนี้ พอคนแรกเนี่ยไล่ระดับน้ำได้ตรงตำแหน่ง1เมตร จากพื้นดินที่เราต้องการแล้วนะครับ คนที่2เนี่ยก็เอาระดับน้ำเนี่ย จับให้นิ่งนะครับไว้ พอระดับน้ำ1เมตรเนี่ยมันนิ่งแล้ว ระดับน้ำอันที่2เนี่ยมันก็จะนิ่งเหมือนกันนะครับ มันก็จะได้ตำแหน่ง ที่1เมตรตรงเนี้ยเท่ากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วระดับตรงเนี้ย ถ้าวัดจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็น2เมตรกาหรือเมตร50กาอย่างเงี้ย ตรงนี้เราบ่ต้องไปซีเรียส ขอให้ระดับน้ำจุดแรกกับจุดที่2มันตรงกันนะครับ แล้วเราก็ขึงเอ็นเลยนะครับขึงเอ็นปื๊ดยามเลย ครับขึงเชือกเอ็นมาเลย นะครับ เราก็จะได้ระดับน้ำโดยภาพรวมละเราก็จะได้ระดับน้ำตรงนี้ละ ระดับน้ำตรงนี้มันจะเต้ากันเลยครับ ในความสูงที่จากหลังเอ็นขึ้นมาเนี่ย1 เมตร อันนี้ก็1 เมตรอันนี้ก็1 เมตรนะครับแต่สมมุติเราไม่ได้ใส่เสาตัวเนาะแต่เรารู้ไว้ว่า จากหลังเอ็นเนี่ยเราจะต้องบวกมา1 เมตรมันจะเป็นความสูงที่2 เมตรตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ขุดไปเลยครับ3 เมตรขุดไปต้น3 เมตรขุดไปต้นหนึ่งเลยขุดเสาไปเลยนะครับ พอเราขุดเสาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาระดับเมตรนะครับ เราอยากจะรู้เนาะว่าเสาตัวเนี้ยเราจะต้องตัดกี่เมตรอันนี้ตัดกี่เมตรกี่เมตรนะครับเพราะว่าเสาแต่ละต้นมันจะบ่เท่ากันเพราะระดับ มันแตกต่างกันนะครับมันจะต่ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเสามันจะต้องยาวขึ้นเรื่อยๆแต่เรามาฮู้นะครับ ตอนเนี้ยเราก็ขุดไป3 เมตรขุดไปต้นขุดไปหลุมหลุมหลุมเนี่ยครับพอขุดหลุมเรียบร้อยเนี่ย แล้วเราก็เอา ระดับเมตรย่างจากกลางหลุมนะครับ ย่างจาก เอ็นนะครับลงมาหาก้นหลุมนะ สมมุติว่าเรายังต้นแรกเนาะ เรายังต้นแรกเนี่ย เอาลงมาก้นหลุมเนี่ยมันได้เมตร50นะครับสมมติเมตร50นี่เราขุดลงมา50 เซนเนาะแล้วจากพื้นดินตรงเนี้ยขึ้นมานี่เมตรหนึ่งมันก็เป็นเมตร50เนาะครับ แล้วเราบวกนี่แหม เมตรหนึ่งนะครับบวกจากหลังเอ็นขึ้นมาเมตรหนึ่งมันก็จะต้องเป็นความสูงของเสาต้นเนี้ยอยู่ที่2 เมตร50ครับเราจะได้รู้แล้วว่าเหล็กต้นแรกเนี่ยเราจะต้องไปตัดเหล็กเนี่ย2 เมตร50นี่นะครับ พอต้นที่2เนี่ยเราทำหลักการเดียวกันเลยก็คือว่า เราก็เอาตลับเมตรอะครับอย่างที่ เอ็นเนี่ยลงมาหาก้นหลุม ครับก้นหลุมเสาที่เรา ขุดเนี่ย โดยที่ว่าระดับเมตรเนี่ยจะต้องเป็นเส้นตรงนะครับไม่ได้เอียงนะครับ พอลงมาผ่านเอ็นลงมาก้นหลุมนะสมมุติว่าเราวัดได้ที่ เมตรอันนี้อาจจะ ต่ำหน่อยนะครับสมมุติว่าเมตร40นี่นะครับ เมตรถ้ามันต่ำก็ต้องสูงเนาะเมตร60นี่นะครับอันนี้สมมติเมตร60เนาะ ครับ มันจะลึกกว่าตัวนี้ไป10 เซนนะอันนี้เมตร50เนาะอันนี้เมตร60นะครับ เขาก็บวกนี่ไปให้เมตรหนึ่ง ความที่เราจะต้องไปตัดเหล็กเนี่ยมันจะอยู่ที่บวกเมตรหนึ่งก็เป็น2 เมตร60นะครับเนี่ยต้นแรกนะเราตัดเหล็กนี่2 เมตร50พอต้นที่2นี่เราตัดเมตร2 เมตร60เนี่ยนะครับ ต่อไปมาต้นที่3นะครับ เราก็เหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับเอา ระดับเม็ดนะตลับเมตรนะครับอย่างจากเอ็นนะลงมาก้นหลุม คือมันตั้งฉากเป็นเส้นตรงลงมา สมมุติเราวัดได้1 เมตร80นี่นะครับสมมุติมันลึกมาแหมนะครับมันต่ำมาแหมนะครับ เราก็บวกนี่ไปแหมเมตรหนึ่งบวกตรงเนี้ย ไปเมตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น2 เมตร80นี่นะครับ เราก็ได้เสาต้นที่3ละไปตัดเหล็กต้นที่3ละ ก็ได้ความยาวของเหล็กที่เราจะตัดนี่2เมตร80นะครับ พอมาต้นต่อไปหลักการเดียวกันนะครับเราก็ตลับเมตรอย่างนี้ปึ๊กลงมานี่ สมมติมันได้2เมตรนี่นะครับ2เมตร เขาก็บวกนี่ไปเมตรหนึ่งก็เป็น บวกนี่ไปเมตรหนึ่งนะครับความสูงจากนี้ขึ้นมา <coughs> มันก็เป็น3เมตรนี่นะครับเนี่ยเสาต้นนี้เราต้องไปตัด ยาวกว่าเพื่อนหน่อย3เมตรนะครับยาวขึ้นเรื่อยๆครับ พอมาต้นนี้ <coughs> ก็หลักการเดียวกันเลยครับ <coughs> ระดับเมตรอย่างตรงนี้ปึ๊กลงมานี่ครับต้นนี้ ถ้ามันได้2เมตร20นี่นะครับ เราก็บวกนี่ไปเมตรหนึ่งครับบวกตรงนี้ไปเมตรหนึ่ง มันก็เป็น3เมตร20นะครับเราตัดเหล็ก3เมตร20เหล็กพวกนี้มันจะยาวแบบเท่ากันแต่พอเราลงหลุมเสร็จแล้วนะครับลงแต่ละหลุมเนี่ย ระดับปลายเหล็กนะครับจากต้นแรกต้นสุดท้ายเนี่ย มันจะอยู่ที่ความสูงเท่ากันปึ๊กมาครับเท่ากันหมดเลย <coughs> นะครับอันนี้คือวิธีการจับระดับน้ำในพื้นที่ที่แตกต่างกัน แล้วเราได้ความสูงเท่ากันนะครับก็โดยการ เอาเส้นตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์ก่อนเส้นที่เรา อาจจะดึงเป็นตุ๊กตาเป็นเกณฑ์นะก็คือความสูงที่เรากำหนดที่1เมตรนี่ก่อน นะครับแล้วก็ดึงไป นะครับหลักการก็มีประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าใคร สงสัยอย่างนะครับถ้าเกิดบ่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ อาจจะนำไปใช้ในทำการทำงานจับระดับอย่างของตัวเก่า อย่างเขาจะทำอย่างบางอย่างนะครับเขาต้องการให้มัน เต้าสูงเต้ากันนะครับแต่ว่าพื้นที่มันบ่เต้ากันแล้วเขาจะวัดจะใดนะครับเขาจะ ดึงระดับน้ำจะได้นะครับก็ใช้หลักการเนี่ยครับหลักการที่ว่า เรากำหนดก่อนกำหนด ระดับน้ำมาตรฐานก่อนให้มันเต้าก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาสูงขึ้นมาเท่าไหร่ เราก็บวกไปนะครับ แต่ว่าเราจะลงมาเท่าไหร่นะ การที่เอาลงมาเนี่ยมันจะบ่เต้ากันนะครับอย่างกรณีเงี้ยอันนี้เขาลงจากระดับ N ลงมาเนี่ยมันได้เขาวัดจากก้นหลุมเนี่ย จาก N ลงมาก้นหลุมมันได้แค่เมตร50นะครับแต่พอมาต้นสุดท้ายเนี่ยจาก N ลงมาเนี่ยมันได้2เมตร20เพราะว่าระดับดินมันต่างกัน แต่ท้ายสุดแล้วถ้าเราบวกไป2เมตร20ไปบวกเมตรหนึ่งเนี่ยมัน จะได้3เมตร20เนาะแต่ความสูงเบ็ดเสร็จแล้วความสูงจากยอดตรงเนี้ยมาหายอดต้นแรกเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับความแตกต่างมันอยู่ตรงระดับผิวดินนะครับ ครับหลักการก็มีประมาณนี้ครับการจับระดับน้ำนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมอธิบายบางทีอาจจะ บอกค่อยชัดเจนหรือว่าบอกค่อย สับสนนิดหน่อยนะครับวุ่นวายยังก็ลองฟังหลายๆรอบนะครับแต่จับหลักการประมาณนี้นะครับ ครับจะได้ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ